ความยากสี่อย่างประการแรกก็คือการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นไม่ใช่ของธรรมดา บรรดาเราท่านทั้งหลายนั้นถ้าหากว่าไม่ได้สร้างบุญบารมี ไม่ได้เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีตลอดถึง การรักษาศีลห้าหรือว่าเป็นพื้นฐานคุณงามความดีของความเป็นคนแล้ว ก็ยากยิ่งที่จะได้มาเป็นมนุษย์31ภพภูมินั้น มีมากมายที่เราจะต้องไปเกิด การที่เราได้มาเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นท่านอุปมาว่า มีเต่าตัวหนึ่งซึ่งเป็นเต่าตัวบอด เป็นเต่าตาบอด อยู่ใต้ทะเลลึกลึกมากๆ ทะเลนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เรามองแล้วกว้างใหญ่ไพศาล เป็นสิ่งที่เราจะอยากถึงยากมาก ทานรวยสวยให้รักษาศีล อยาก ให้มีสติปัญญาดีก็ให้หมั่นเจริญภาวนา แค่นี้ญาติโยมให้เอาปัจจุบันเป็นหลัก ถ้าปัจจุบันยังไม่ดี อนาคตมันก็ไม่ดี ทำใดก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ ทำไม่นำเป็นแนวทางสว่างให้ คงเกิดเปล่าตายเปล่าเข้าลงไปชีวิตไร้ซึ่งคุณค่าน่าเสียดาย อาตมาภาพนั้นขออนุโมทนาสาธุการกับบรรดาคณะศรัทธาญาติโยม อันมีคุณสุวรรณรองศาสตราจารย์ดร.สุพิญญาพงสังผู้เป็นประธานตลอดถึงคณะร่วมที่อาตมาได้ อ่านชื่อรายนามพร้อมทั้งศรัทธาญาติโยมวัดสันคะยอม ที่ได้มาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ ขออนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่ง เทศนาวสานในการอวสานแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา อาตมาภาพขอตั้งตระจิตอธิษฐาน อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดถึงคุณงามความดี บุญกฐินที่บรรดาเราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญในวันนี้ ขอจงเป็นพลวะปัจจัยค้ำจุนอุดหนุนให้ศรัทธาญาติโยม มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้เจริญยิ่งไปด้วยพรชัยสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติปุณณสารสมบัติ แม้นว่ามีความมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใด ขอความปรารถนานั้น พลันสำเร็จผลจงทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา ขอสงฆ์ยุติคงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนัง อุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังพลัง
จตุโลกปาราชายามาราชาอินโทเวสุวรรณราชาริยเมตโยโพธิสัตตาวกาตโยอริยสาวกาจปุรุชนะกาลยนาจาสัมมาทิฏฐิเยโมพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังเกปัสสนา พุทเทสกรวาธัมเมสกรวาสังเกสกรวาอิโตธนาโตยาวะปรัมปราอิมัสสมิงสุจักวะเร สุเทวตายามุนิวาระวัจนังสาทโวโนสุนันตุธัมมสวนกาโลยัมป
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณัง ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมัง กัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิสรณะกัมมนา อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะคาตเสวะเตมิตานะโม ทัสสะปิวิสุทธสีลาธิกิโนนะโมโอมาตายาลัทธัสสะรัตนะตยสสะสาธุกังนะโมโอมาตายิทัสสะทัสสะวัตถุตยสสะปินะโม ปะภาเวนะวิคัจฉันโตอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสเตเจนะทานันจะธัมมจาริยันจยา สังฆโมอนาวัจจานิกัมมาเนตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติภะปะมัจจปนาจสัญญโมอัปปมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคลโว
นิวาโต
จะสันตุติจักตัญโยตากาลจันเต มุตตมัติมหามังคลสุตัง ทิตวาคุลังวาสเกสุวายังรัตนังป นิกัตโนสมาตาลิกัญญามาอุสมาธินาเตนะสมโมจติอิตัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจสุปยุตามานะสัตตละเอนะนิกามิโนโกตมะสัสสนังเอเตปฏิปตามาตัมปิกายลตามุตานิปุติปุญจามานานะสุวัติหนโตยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายา ดาริเกตาดาคาตันเทวามยานิทาภูตานิสมา ภุมานิวายานิวาอันตาลิเกตาดาคาตันเทวมนุสาภูจิตังสังฆนามัสสวสยโนวายวัตสาวิกาตมินท อาทิทายะพระมเมตังวิหารังอิธรรมาอุติทินจานุปกัมมาสีลวัตสาเนนะสัมปันโนกเมโสวินัยเกตกัสสตะ อิสระภูมุสิตากตาเมละกกตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสันตนังสัมมาสัมพุทธานันติติปิโสภะคะวะอะระหัง ปินิยสินจยะทุตวัจนัญชนะกายมัชเชสันเตนะโสมาวิธินา มุนินโทสันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายามาติสัจจกวาทเกตุงวาทา
โยติตามนากติอันดาภูตังปัญญา ริโตจินตวามุนิ
ตวามุนินโทสันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิเอตานิพุทธชยมังคลา
ตากาทาย
โยทิยาโมเลสกายานังนันทิวัตโนเอวัตังวิจโยโหอิจยสุจยมังคะเลอปราชิตาปลังเกสิเสปัตเว
ศาสเน
อโรคาสุกิตาโหตาสาสเปยติปิสกัตวะพุทธรัตนะโอตตังอุตตมังวลัง รหัตตจตสัพพสิทธิวิชาธารันัจตสัพพโลกาจริยานัจตสัพพโลกาธิปฏิญญาณัจตเอเตนะสัจจา ตุยังสุวัติโหนโตตุยังสวายะนะโมพุทธัสสะนะโมทวติจตาพุทธจตาปัจเจกพุทธจตาอรหันตจตาสัพพสิทธิวิชาธารันัจตสัพพโลกาจริยานัจตายะติพุทธัสสะวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิต ผูกข้อมือคุณหลวงพ่อ บางจำลอง นี่หลงปู่หลงลุงอ่ะ อันนี้เลย
โยมเข้ามามา
มัดเลย
คุณโยมเข้ามาให้หลวงพ่อผูกข้อมือให้ ไป ไป ฮะ
มันมือผมจะได้
เดี๋ยว รอใจเย็นๆ
เอาบินมาก่อนนะ ซ้ายซ้ายชายขวา นี่ งง เอาทั้งสองเลยเอาทั้งสอง มันได้ทั้งสอง เอา ซ้ายขวัญมาขวาขวัญ
ติ เดี๋ยวไปนู่นนั่นนะ
เอาพุทโธพุทธังรักษา
นี่นะ
อายุวันโนสุขังพลัง มา
เอา
ไม่ดอก
เอกเอาโต๊ะมาตั้งเลย ไว้ที่ห้านก่อนตัวนะไว้ติดตุปีลองที่ใครกัน
เอาไม้ให้โยมนะไม้เดี๋ยวโยมจะได้ว่านำเอามาเสมอกันเลยอยู่ด้านซ้าย เดี๋ยวว่าตามโยมผู้เป็นประธานเด้อ
เอาเดี๋ยวช่วยกันถือผ้าไตร
ช่วยกันถือผ้าไตรนะมาด้วยกันจะถือผ้าไตรอยู่ข้างหลังก็ได้นะ
มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หันหน้ามาหาพระสงฆ์ทั้งหมดหันหน้ามา เอาว่า
อิมังพันเต สะปะริวารัง กฐินะจีวระกฐินะทุสังปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวา จะอิมินาทุเสนะกฐินังอัฏฐรตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวรกับทั้งบริวารนี้แก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้วจงกรานกฐินด้วยผ้านี้เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
สา
สาธุ
โยมผู้เป็นประธานวาง โยม ต่อหน้าพระ วางก่อนเลย เดี๋ยวค่อยประเคน ทำให้พี่นะ ปโลกนากรรม ครับ
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณสุวรรณ รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ สุพิญญาพงสัง บริษัทไบโอแอคทีฟจำกัด และศรัทธาประชาชน ผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งนัตถารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น จึงสมควรเพื่อจะกระทำนัตถารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ ท่านพระธิการสมพงษ์สถิรวุฒโธ เจ้าอาวาสวัดสันคะยอมแห่งนี้ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินทารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
สาธุ
ให้กับท่านพระอธิการสมพงษ์สถิราวุโธซึ่งเป็นเจ้าวาดใน อารามแห่งนี้ ต่อไปให้คุณโยมทั้งหลายเตรียมอัฐ เตรียมบริวารกฐิน นะ บริวารกฐินมาถวายท่านเจ้าวาด นะถวายท่านเจ้าวาด นำต้นปัจจัยมาด้วยนะคุณโยมนะ ต้นปัจจัยที่หน้าพระประธาน
ไม่มีสิทธิ์
ตอนนี้เอาสังฆทานที่จะถวายพระสงฆ์ก็
ไม่ย้าย ไปย้ายทางนั้นให้หน่อย
เอาวางไว้ต่อหน้าก่อน
ย้ายตัวนี้ไปพูดหน่อยหรอ
เอาวางตรงไหนที่เป็นสังฆทานที่จะถวายพระสงฆ์พิธีให้เอาวางต่อหน้าพระสงฆ์พิธี
ย้ายไป มันขยับไป
ส่วนไหนที่เป็นบริวารกฐินก็ให้เอามาถวายท่านเจ้าอาวาส
ท่านช่วยเก็บ
ไปถวายท่านเจ้าอาวาสเลยคุณโยม
ช่วยเก็บ
คณะกรรมการช่วยเก็บออกไปไว้ที่เก่าเนอ
เจ้าวาดครับเจ้าวาด
เปิดห้ามแล้วคณะกรรมการช่วยเก็บออกไปวางไว้ที่เก่าเนาะ
ช่วยเก็บไปไว้ที่เหมาะสม ไปทางใดก็ได้ พูดชอบพูดก็ได้
คุณโยมถวายเลยคุณโยม
เนี่ย มันเกิดปวด นะนั้น
ปอจา
เก็บไว้ที่เหมาะสมไปทางพูดก็ได้
รับคืนไปเลย เอาไปวางไว้ตรงที่เดิมเนาะ
ตั้งหลังพูดก็ได้
เอาบริวารกฐินมาถวายท่านเจ้าอาวาสมีอะไรบ้าง ที่เสร็จแล้วก็ ให้คุณโยมผู้ชายช่วยเก็บเลยนะเอาไปวางไว้ตรงจุดเดิม สัพพโทนด้วย
กรรมการ
เสื่อด้วย คณะกรรมการวัดสันคะยอมช่วยกันนึ่งช่วยกันเก็บไปวางไว้ที่เก่าเนาะ เดี๋ยวจะได้กราบนิมนต์ท่านเจ้าวาด ลงไปฮับ ประเคนที่ตังลุ่มก็ขอให้ศรัทธาจุเอาหอมกันติดติดให้ทุกต้นติดกันเนอมันจะไปรับประเคนตรงจุดเดียวเนาะ เอาวางไว้ตรงที่เดิม เสร็จแล้วคุณโยมก็เอาสังฆทานที่เราจะเอาถวายพระสงฆ์นะเอามาวางไว้ต่อหน้าพระสงฆ์ สังฆทาน ตอนนี้ขอกราบนิมนต์ท่านเจ้าวาด ลงไปรับประเคนบริวารกฐินซึ่งเป็นต้นปัจจัย ของคณะศรัทธา
สมาธิท่านจะหันเขาก็ตั้งใจ
ของคณะศรัทธา
ที่ท่านเข้าไปสู่
วัดสันคะยอมด้านล่างขอนิมนต์นะครับ
ผมขอแนะนำ
คณะศรัทธาวัดสันคะยอมก็เตรียมประเคนนึ่งเตรียมประเคน
ถ้าทำ
เอาต้นจุต้นเอาจุจุกันให้ติดติดกันเนิ่
คนฟุ้งผมก็จะ
คุณโยมก็เอาสังฆทานวางต่อหน้าพระสงฆ์เลยนะ มีอะไรที่จะถวายพระสงฆ์พิธีก็ให้เอามาวางไว้ตรงหน้า เอาวาง
เตรียมมาดี
แต่เรายังไม่ประเคนนะคุณโยมเดี๋ยวรอก่อนนะรอ
พี่น้องบรรดาทุกท่านนะครับขอประจำนะครับประจำ กฐินขององค์กฐินของใครของมันก็อยู่ข้างหลังนะครับอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวทุกปีเจ้าอาวาสจะได้ไปรับประเคนนะครับ ขอเจ้าของทุกองค์นะครับอยู่ตั้งหลังนะครับเดี๋ยวจะตั้งประเคนนะครับประเคนนะครับ เป็นยังครับต้องฟังนะครับต้องฟังครับใจเย็นๆใจเย็นๆเนื่องจากว่าคนด้านเรามีจำนวนหนักจำนวนหลายนะครับอยู่ตั้งหลังนะครับอยู่ตั้งหลังครับอยู่ตั้งหลังจะได้ประเคนทุกปีง่ายๆนะครับ หมออยู่ตั้งหลังนะครับ ครับ ตุปีก็ได้เดินไปครับประเคนทุกองค์ทุกกองทุกองค์ทุกสายนะครับ แล้วก็เจ้าของเจ้าภาพก็ขอยืนตั้งหลังเรื่อง
เดี๋ยวเรารอท่านเจ้าอาวาสนะครับท่านเจ้าอาวาสถ้ารับประเคนเสร็จแล้วก็นิมนต์ประจำที่นะครับ เดี๋ยว ญาติโยมจะได้ประเคนจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม เครื่องไทยทานแด่พระสงฆ์พิธี ที่ทางคณะศรัทธาวัดสันคะยอมได้ ของคณะศรัทธาที่เดินทางมาจาก ต่างจังหวัดแล้วก็คณะศรัทธาวัดสันคะยอมเราด้วยถ้าได้รับประเคน บริวารกฐินซึ่งเป็นต้นปัจจัยมาล้างเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ ขึ้นมาข้างบนส่วน
โอ้อันเดี๋ยวก่อนปีเดี๋ยวก่อนอันนี้เดี๋ยวบอกผ้าขอลงมาเนาะ
ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ด้านบนก็ให้เตรียมที่กรวดน้ำคณะศรัทธาวัดสันคะยอมก็ให้เตรียมน้ำยาโดยเนอร์ ให้กับ ศรัทธาญาติโยมที่ อยู่ที่วัดสันคะยอมตามที่คุณโยมทั้งหลายก็คงจะได้รับทราบข่าวว่า ประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมา พระวิหารหลังนี้ หรือว่าหลังที่รื้อไปนั้น ถูกอัคคีภัย
โอเคเนาะ เอาผ้าไตรก่อนโยม
สำหรับศรัทธาพี่น้องบ้านเฮานะครับหลังจากที่ตุปีเจ้าอาวาสได้ รับประเคนเรียบร้อยแล้วนะครับขอทุกท่านได้เข้านั่งประจำที่ที่เดิมก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะได้รับพรจากพระสงฆ์ครั้งหนึ่งและก็ส่วนที่จะร่วม จะเก็บปัจจัยต่างๆนี้ก็เดี๋ยวหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็เก็บนะครับ
คุณโยมกลับไปนั่งที่เดิมได้นะหรือว่าจะนั่งอยู่รับพรได้ก็ได้พักก็ได้
เอาความสะดวกว่า
นะ ก่อนที่เราจะได้รับพรจากพระสงฆ์พิธีทั้ง9รูปนะจะได้นิมนต์ท่านเจ้าวาดก็คือท่านพระอธิการสมพงษ์สถิระพุทโธ ซึ่งเป็น ผู้ ดำเนินการก่อสร้างเป็นประธานเป็นที่ปรึกษาของคณะศรัทธาญาติโยมดำเนินการก่อสร้างวิหารหลังนี้ ปีนี้ได้รับบุญจากคุณโยมทั้งหลาย จะได้กราบนิมนต์ท่านเจ้าวาดได้อนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกท่านขอเจริญพร
ขอน้อมคารวะ หลวงพ่อ ท่านพระอธิการภานุวัฒน์ปิยธรรมโมประธานสงฆ์และเพื่อนสหธรรมิกและครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกรูปและอาตมาภาพขออนุโมทนากับบรรดาคณะศรัทธาญาติโยม นักใจบุญทั้งหลายที่ได้ร่วมกันจัดตั้ง องค์กฐินสามัคคีขึ้นครั้งนี้เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างวิหารหรืออุโบสถเหมือนที่ดังที่คุณโยมได้เห็นมาแล้วว่าวัดเรากำลังดำเนินการก่อสร้าง วันนี้ อาตมาภาพก็รู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ลงไปรับประเคนต้นปัจจัยตั้งแต่หน้าพระวิหารไปจนถึงหน้าศาลาการประเรียนแล้ววกกลับมาที่หน้าวิหาร